ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม BoatXD หกหกหกนะครับวันนี้เราจะมาเกรียนคนกัน ซึ่งเราจะเกรียนในการใช้อาวุธปืนนะเนี่ยนะปืนนี้ ในการยิงเขา เนี่ย ซึ่งสมมติถ้าถ้าท่านผู้ชมสงสัยว่าทำไม mastery มันในนี่เพราะว่า ผมขี้เกียจฟาร์ม mastery ใช่เพราะฟาร์มไม่ถึงสามร้อยอ่ะผมขี้เกียจสุดๆไปเลย ถ้าสองร้อยเออผมยังพอทนได้นะแต่สามร้อยนี่ผมทนไม่ได้จริงๆ แต่ปืนเนี่ยผมขี้เกียจฟาร์ม mastery สุดๆเพราะว่ามันยิ่งทีละนัดนะ งั้นเราเริ่มเกมกันเลยนะครับท่านผู้ชมเอ้ยเจอเหยื่อละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมชอบมีคนโหดมาอย่างนี้ โลเพื่อนโล เออ อ่า <laughs> เราจะเกรียนคนโหดได้นะคนโหดแค่ไหนผมก็จะเกรียน เราจะเกรียนคนโหดด้วยไม่ว่ายังไงเราก็จะเกรียนเขานะท่านผู้ชม ถึงเขาจะฆ่าเราเราก็จะเกรียนเขาให้ได้ถึงที่สุดเราจะเปิด พี วี พี เรื่อยๆไม่มีการปิด พี วี พี โอ๊ยทำไมพวกนี้มันชอบรังแกวะ ก็แค่มาเกรียนเอง คือเราท่านผู้ชมสงสัยไหมคือเราแค่ทำ damage เล็กๆน้อยๆอ่ะเขาก็รังแกเราละ ไม่เป็นไรเนาะท่านผู้ชม คือเขาก็รู้ว่าเราเราฆ่าเขาไม่ได้มันก็ยังจะทำเนาะ ใช่ไหม ผมก็เป็น ผมเป็นแบบเนี้ยมาก อีกแล้วเหรอ เราจะหาเหยื่อคนอื่นแทนเนาะ เรามาหาเหยื่อกันเลย ไปเกาะบากี้ดีกว่า เฮ้ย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  ลืมไปลืมดูลืมดูหน้าจอท่านผู้ชมโทษทีโทษทีลืมดูหน้าจอ แต่ผมไม่ชอบปิด พี วี พี ว้า นี่ก็ตามอยู่ได้เนาะไอ้สัตว์เอ้ย แน่จริงก็ตามมาให้ได้เลย นูบไอ้นูบ กระจอกว่ะ เฮ้ยกระโดดดิเฮ้ย อย่าใช้ โอ้ไม่มีคนเลยอ่ะ ไม่มีคนเลยครับท่านผู้ชม โอ้ นี่คือเกตน้อยเป็นจนภัยนะครับท่านผู้ชม ชื่อในเกมของผมใน ไอ ดี เทมก็คือ เกต เอ็ก ดี หกหกหก เอ้ยไม่ใช่ เกต เอ็ก ดี ขีด หนึ่งศูนย์สามเก้าเก้า นะครับ พูดผิด เกต เออ เนี่ยแหละ ชื่อในเกมผม เกต เอ็ก ดี ขีด หนึ่งศูนย์สามเก้าเก้า ใน ไอ ดี เทพนะ เฮ้ย ทำไมมันแหลกอย่างนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีคนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราเจอคนกันเลยนะครับ ไปกันเลย เฮ้ยท่านผู้ชมเราเจอคนที่ให้เกียร์แล้วท่านผู้ชม คนนี้คนนี้ไอคนใส่ผ้าคลุมอ่ะ เขายังเขาน่าจะยังไม่รู้ว่าเรามาจากโลกใหม่ เขาตีเราใหญ่เลย เราพยายามยิงเขากัน เฮ้ยคนได้เกียร์แล้วครับท่านผู้ชม ยิงยิงยิง หาคิดสังเกตก่อน เราจะได้รู้ว่าเขาว่าเขาหนีไปไหน เอ้ย จะผลักเราตกทะเลเหรอ ไม่มีทาง เอ้ย จะไปไหน จะหนีเอาเหรอ ไม่มีทางหนีเราม้วนหรอกนะ อืม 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 ท่านผู้ชมเรายิงเขาใหญ่เลย ออกเกมเลย โอ้ my god เกลียดจัด เออ คนต่อไปคนนี้สินะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาปิด พี วี พี หรือเปล่า วิธีเช็คก็คือใช้ปืนยิง อ๋อ ไม่โดน เขาปิด พี วี พี อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดู stat นะ เนี่ย stat ผมเป็นประมาณนี้ ดูเลย ตามใจชอบ เออ ประมาณนี้เลย stat ผม เออเออ นี่ผมมีผลช็อปช็อป อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ หยิบไป เออ นอกจากเองยังไม่มีหน้าแล้วเองยังจะดื้อด้านอีก ยังจะดื้อด้านอีก ดื้อด้าน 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 <laughs> กวนเขากวนเขา เราจะกวนเขา เออ เราจะเกรียนเขาด้วยการเอามอนมายิงเขา เอามอนมาโจมตีเขา เออ เออ เกรียนอย่างเงี้ยนี่แหละ ในเมื่อยิงไม่ได้ ไม่ต้องฟาร์ม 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 แล้วมาหาเหยื่อคนอื่นดีกว่า คนนี้ปิด พี วี พี อ่ะ เนาะ เราไปหาคนต่อไปกันเลย ท่านผู้ชมครับ เราเจอเหยื่ออะไรต่อไปแล้ว เราจะใช้ปืนยิงนะ เฮ้ย เอาผู้เล่นใหม่คนนี้ดีกว่า เราจะเกรียนเขา เราจะเกรียน เราจะเกรียนผู้อื่น เออ ยิง เราจะยิงเขาให้ติดพิษนะ นี่เราจะยิงเขา ยิงเขาให้ติดพิษ อืม อ๋อ เขาเปิด เขาเป็นไอ้นี่ เป็นสายโลเกีย ลืมไป sorry เราไม่ขอโทษนะ เราเกรียนนะ ไม่อะ เราไม่กระโดดด้วย เราจะยิง ยิงอย่างนี้ เฮ้อ เราจะยิงไปไหน อย่างนี้ มาให้เรายิง มาให้เรายิงอยู่นี่ มาให้เรายิงเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย ยิงไม่โดนเลย เออ เฮ้ย จะหนีไปไหน เอ้ย เออ เออ <laughs> เราแย่งเขาฟาร์มนะครับท่านผู้ชม เราจะแย่งเขาฟาร์ม อืม เสียเวลาเข้าไปอีก เสียเวลาเข้าไปอีก อ้าว เปิด พี วี พี ว่ะ มาดิครับ ก็มาดิครับ คิดเหรอว่าจะตีเราได้อ่ะ อึ๊บ เออ เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน คิดเหรอว่าจะตีเราตายอ่ะ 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 คิดเหรอว่าจะตีเราตาย คิดหรือ คิดอย่างนั้นจริงหรือ คิดอย่างนั้นจริงหรือ อย่างชอบเลย คิดเหรอว่าจะตีเราตายต้องมีฮาคีนะไอ้หนอง เอ้ยกระโดดอะไรกระโดดอะไรไม่รู้ กระโดดอะไรจะมาให้เรายิงเอ้ยอย่าหนี ยิงมั่งอะ <coughs> ยิงแม่งไง ยิงแม่งไง เราจะยิงเขาจนกว่าจะตายให้ได้อะจนหรือไม่ก็ออกเกมอะ ไม่มีฮาคิก็ทำอะไรเราไม่ได้เอ้ยไอ้ย่ามีฮาคิด้วยว่ะ <laughs> เอาไง ติดพิษเข้าไปอีกติดพิษเข้าไปอีกเสียเวลาเปล่านะเราจะแย่งในฟาร์มด้วย โอ้ยโทษทีลืมไปว่าเอกเป็นผู้อื่นที่ศาสตร์เออ เราจะแย่งในฟาร์ม เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงแค่นี้ดีกว่าถ้าหากว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อใจให้ผมด้วยใช่ไหมได้อย่าลืมกดไลค์หนึ่งห้าไลค์แล้วฝากติดตามมาหนึ่งเจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆประจำคลิปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ